จุดนี้คือ Imperial World ลาดพร้าวนะฮะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่าน2 Imperial นะฮะ Imperial ลาดพร้าวและ Imperial สำโรง ซึ่งสำโรงก็ไปไม่ถึงนะ ต้องเดินสกายวอล์กไป แต่ Imperial ลาดพร้าวผ่านเลย แบบนี้เลยจ้า Imperial เหมือนราชวัง Imperial ของประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะ ส่วนอีกฝั่งจะมีห้างเดอะวันนะฮะ อนาคตห้างเดอะวันลาดพร้าวนั่นเอง ถือว่าวังทองหลางเราเจริญขึ้นมากเลยนะ มีห้างเยอะแยะเลย ที่สำคัญใครอยากได้แรงงานต่างด้าวไปทำงานมาได้เลยนะครับ ที่สถานีลาดพร้าว83 ก็มีสำนักงานอยู่เนี่ย นำแรงงานต่างด้าวนะฮะ แม่บ้านกรรมกร หรืออะไรเยอะแยะมากมายมาติดต่อได้เด้อ นี่เลยครับสำนักงานเอ้ยใครออกกระดาษไม่ใช่บางป้ายมาแล้ว ห้างเดอะวันนะฮะ